สวัสดีค่ะ เรามาดูตอนต่อไปของตำนานปอบหยิบกันนะคะ
คืนนั้น ดาวกลับห้องอย่างอ่อนล้า แต่ทันทีที่เปิดประตู เธอกลับรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ลำพัง อยู่ๆ เธอก็นึกถึงสมุดเก่าที่ยายเคยให้ไว้ สมุดที่บอกว่า ถ้าวันหนึ่งหลานเจอเรื่องหนัก ให้เปิดมันอ่าน ดาวเปิดลิ้นชัก และพบตำราเล่มนั้นจริงๆ หน้ากระดาษเก่าๆ เขียนเป็นภาษาที่ดาวไม่เคยเห็นมาก่อน มีเสียงเบาๆ ลึกลับ โอมกะหัง อหัง อสุรภูโต คาถาที่ดาวอ่านไปโดยไม่รู้เลยว่า มันกำลังปลุกบางสิ่งขึ้นมาจากความมืด และสิ่งนั้นไม่ได้มาคนเดียว ค่ำคืนนั้น ดาวสะดุ้งสุดตัวเมื่อเงาควันสีดำพวยพุ่งขึ้นกลางห้อง ก่อนกลายเป็นร่างปีศาจดวงตาแดงก่ำ มันบอกกับดาวว่า มันคือกระหังอสูรร้ายที่ถูกคาถาเรียกขึ้นมาจากนรกภูมิ แล้วมันเสนอข้อตกลงให้ดาว ข้าจะให้พลังแก่เจ้า พลังที่จะทำให้เจ้าสมหวังทุกอย่าง แต่สิ่งที่มันไม่ยอมบอกคือ พลังนั้นต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ดาวจะรับพลังต้องคำสาปนี้หรือไม่